เอามากุ้งเหรอลูก
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องยาย่าศิลานะคะ วันนี้เราก็
เอ้ย หยิบขึ้นมา
จะมีการลงแขกกันนะคะทำต่อเพิงเสาบ้านค่ะ เราก็จะทำอาหารกินกันก่อนนะคะ
เอาไปไหนอ่ะ
เพื่อจะได้มีแรงค่ะ
วางไว้ที่จานที่หนูไว้ดิ อืมไม่มีใครเห็นหรอก
เดี๋ยว เราก็กินกันเสร็จแล้วเราก็ค่อยมาทำ ออกแรงกันนะคะ ตอนนี้เราก็กินอาหารกันมีเรี่ยวมีแรงแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาใช้แรงแล้วค่ะ อ่า
ผสมหมดลูกเลยป่ะ
นี่นะ เราจะ ต่อเพิงออกมาเพื่อสำหรับเป็นที่นั่งเล่นนะคะ เพราะว่าครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่อบอุ่นค่ะ เสาร์อาทิตย์จะมาเจอกันเกือบร้อยคนค่ะ ทุกอาทิตย์นะคะ
อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
เราก็เลยต้องมาลงมือลงแรงกันค่ะ คนละไม้ละมือค่ะ เด็กเล็กช่วยกันหมดทุกคน
มึงรู้อะไรบ้างวะน่ะ
สรุปว่าไปงานวัด
ว่า เออคือรถเมล์
อันนั้นของอาตอ
อ้าวมันก็มีหลอดอ่ะ
นี่ถ่ายเก็บไว้เป็นหลักฐานนะว่าใครทำงานว่าใครยืนมองอ่ะ
นั่นแหละ
นี่ได้แล้วเนี่ย ให้มิดเลย
โอ้ยดู อ้ำเก่งมากเลย ตักหินเป็นด้วย
วางเอาถังวาง
หลานยืมก็รู้ว่าหลานจะเอาเงินไหนมาคืน
จะบอกให้ไงไม่ต้องตัก
เกี่ยว
สอง
หัวพี่เอิญน่ะ
เออจะไปอยู่ข้างหลังดอก
มีน้ำไหมอ่ะ ไม่จะสาย
เอาเลย
เอาเลยได้ยัง
ใส่ท่วมหินเลยเนี่ยแต่แต่หินได้หินตีน้ำอ่ะ
หาแม่มา
แกะแล้วรู้แล้ว
โอ้ยทำอย่างนี้ฝ่ายออกแรงก็ออกกันไปนะคะ นี่คือฝ่ายเสบียงค่ะ
ลูกหลังบ้านมีสุกแล้ว
แต่ละคนรู้หน้าที่นะคะ
เปิ้ลไปหยิบมาก่อนไหมเดี๋ยวปะ
อ่ามาลูกนะถังสีนะมาใส่น้ำ
ลืมอะไรหรือเปล่า
เปล่าเปิ้ลเปิ้ลมันอะไร
ไม่ได้ถ่ายวิดีโออ่ะ
ยังไม่จบ
อ่ะเอาเร็วเร็ว เอาเร็วเร็วเออ
ไปไปให้ให้รวย
อ่า
โน่นโน่นตามไปแล้วโน่น เอมันอยากไป
อ่าเสร็จหน้าที่ไปแล้วหนึ่งคนไปทำหน้าที่ต่อ ที่เหลือก็ทำกันต่อไป อยากให้ถ่าย <laughs> โอเคโอเค
หายแล้วโอเคพอแล้ว
ถ่ายถ่ายแล้ว
เฮ้ยยังไม่ได้เว้ย
<laughs>
อีกหน่อยนึง
อ้าวหนึ่งสองสาม
หนึ่ง สาม
ปูด
เดินมา เดินมานี่เดินมานี่ ฐานเดินมานี่พอ ฐานเดินมา ฐานเดินมาถอยมาถอยมาถอยถอยอ่า โอเคอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ตอนนี้เรากำลังจะยกเสาลงหลุมกันนะคะ
วางก่อนวาง วางก่อนวางก่อน
พวกเราต้องลงแขกกันนะคะ
ปิดปิด
พวกเราไม่ใช่ช่างค่ะ
เออไว้คนละมือนะ
พวกเราเป็นแค่พี่น้องที่มีความสามัคคีกัน
ขยับให้ตรง สองเสาขยับให้ตรง ไม่อย่าพลิกดิอย่าพลิกดิ
เอาไม่พลิกเหรอ
เอาหน้าแบบเมื่อกี้เนี่ยเออ
อ่านั่งเก๊ขยับ
แล้วก็ยก
หนึ่งสองสาม
เออ เดี๋ยว
เอ้ยทำไมคน
อ่ะ ข้างข้างหน้าไม่ต้องยกข้างหน้าไม่ต้อง
ทางนี้ปล่อย
เอา
ยก
ยกข้างหลัง
เอา
ยกเลยเปล่า
ตามไปหล่อไหมอ่ะ
ยกเลยยกเลย
ไหนลงหมด ยกมา
แผ่นฟ้าแม้จะกว้างไกล
ยกเลย ยกมา
รักแม่กว้างใหญ่กว่านั้น
ยกมา ยกมา
ไป
ยก ยก ตั้งมา พี่เจเอาขาออกก่อนโดนเอ็น
โอ้โห ท่า
จับไว้นะจับไว้นะจับไว้ก่อน
จ้า
เฮ้ย ลงหลุมไป
มันไม่ต้องลงไปมันไม่ต้องลงไป
ลงหลุมไปแล้ว
เล็กอยู่มันเล็กอยู่อย่าเพิ่งฝัง
เออมันไม่ต้องลงไป
ลงหลุมไปแล้วหนึ่งคน
อ่ะจับไว้จับไว้ จับไว้เฉย
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ออกนี้ออกไปดักทางโน้นก่อน
ยี่เจ็กจากกระบอกสองเออจับไว้
เออ
จ้างหลุมเหรอ
อ่ะทางนี้ออกไปทางนี้ออกไป
เอาไป
ถ้าตั้งท่าไปตกจริง
จับไว้เฉยๆจับไว้เฉยๆอย่าเอาอย่าโดนอย่าโดนเอ็นเลย
อ๋ออย่าโดนเอ็น
ดำลายหมีภูอ่ะ
จับไว้เฉยๆแอนลงไปกบกบไปหน่อยนึงก่อน
ต้องเอาไม้มาตีค้ำเนี่ย
เอาเร็วกบกบเร็วกบ
นี่ นี่ข้างหลังอะ
หน้านี้ตรงนะหน้านี้ตรงนะ
โอ้ร้อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาไม่เอาปูนใส่เหรอ
เออไม่เอาปูนใส่เหรอ เอาทรายใส่
ลื่นอีก เอ้ยพี่
เนี่ย
อันนี้ให้ชนเอ็นป่ะ
ชนเนี่ย
อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูตลับนี่ก่อน
อ๋อ
ไอ้ยี่สิบเอา
หยิบรองเท้ามาให้ พี่อ้อมก็จะถามว่าเอามาทำไม
แม่ตัวกูที่ขาย
แรงใจหล่อเลี้ยงทุกวัน ลึกซึ้งและขอบพระคุณ
ไปจบแล้ว อ่ะ
นี่ถ่ายแม่นาด้วยเห็นไหม
กำลังแต่จอเป็นตัว
พวกนี้ทำอะไรไม่ทันใจ
เฮ้ย
เอาหมวกให้แม่หน่อย
อย่า
เฮ้ย
รอรออีกเดือนหนึ่งเดี๋ยวไปเรียนมาแล้วเดี๋ยวจะทำเอง
ไอ้ตีหยิบพวกมาได้ไง
มาคนที่ว่าปูนมาเทเลย
เอาพวกตากแม่อันนั้นหก ใครก็จะเอาจอบตักแล้ว
พระรามพระราม
เอากระป๋องตักเลย
เอาหินมาใส่อีก
พอการผัวเมียพอกัน
<laughs> อ้าวลุงเล็กจับใหม่เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายลุงเล็กมาจับเร็ว
อ้าว
เออ
รีบไปล้างเลย
ไม่ต้องมองไม่ต้อง
เอาลงนี่
รีบล้างเลยรีบล้างเลยเดี๋ยวปิด
เออนี่ลุงเล็กก็ทำงานนะคะเห็นไหมคะ ครอบครัวเรามีแต่ความสามัคคีกันนะคะรักใคร่กลมเกลียว
ปูนค้าที่เขาจะล้ม
อ่ะตักได้ กระป๋องตักเลยนี่ไง
เห็นไหมคะ
ลองตักเลย
ว่าเอ๊ะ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 
มาลุงเล็ก มายกปูน ลุงเล็กมาเด้ ยกปูนเด้
น้ำสีอะไร
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เอาได้ผมผมมาเผาด้วย
ข้างในที่เปิดแล้วนะไปแกะอันใหม่
เป่าให้แห้งเราเรา
ก็วางอย่างนี้เหรอถึงตักได้
นี่วิศวกรคุมงานค่ะ
เนี่ย ขนาดเขาได้เดี๋ยวเขาได้ประกาศนียบัตรนะเขาบอกเป็นวิศวกรแล้ว
นี่คนนี้คนนี้นี่วิศวกร
ดูต้องดูคนงานไม่งั้นเดี๋ยวอู้
อ่า คุมคนงานค่ะ ยามหิวที่ไรแม่ใช้พัดวี
ขับกันบ้าง
เอาแม่ แม่ให้เต็มเลยเหรอปูนไม่ต้องลุกไกล
เออ
เล็กๆนี่มันกินปูน
ได้
อ๋อ
นี่คือ
มันตรงแล้วเดี๋ยวจับเดี๋ยวมันเอียง
ปูนพอยังเนี่ย
ยังไม่มีเข้ากล้องเลยอุตส่าห์เอากล้องมาตั้งเนี่ย
พอไหมปูน
เทให้หมดไปเลยเดี๋ยวผสมใหม่พอนั่นแหละ
ทำนะคะคนนี้ก็ทำค่ะ
เอามาทางนี้ก็ท
คนทำเยอะที่สุด
คนนี้ก็ทำ
สองคนนี้
อ้วนจะเดินกินทั้งวันเลยเหรอ
แม่นาง คนคุมงาน
เห็นไหมอ้ำ
ไม่เอาแล้วลูกทิ้งไปเลย
ตลอดมาเนี่ยกุ้งเมื่อกี้ก็ล่วงไปตัวหนึ่ง รอบแรกไง
แต่เมื่อกี้ไม่มีใครเห็น
น่ะ
ก็เก็บไว้ใน
แล้วไม่กินด้วยนะเก็บไว้ที่เดิม แล้วก็หมดไปแล้ว
ไอแอนให้แม่เล็กนะเนี่ย
ล้างมือก่อนมือเปื้อนดิน โน่นอ่างโน่น บอกแล้วว่าเดี๋ยวยายหยิบให้ โอ้ my god
พอแล้วอ๋อพอแล้ว
เอาอ้อยมาไหนๆก็ไหนๆแล้ว
โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายแล้ว
ไปข้างโน้นข้างโน้นมันไม่เห็นหน้า อย่าบังกล้อง
พี่เอิร์ธเอ้ยจับแต่มืออย่าจับ แหมปูนแข็งพอดีแหละ
อ่า
เอาหมดเลยเหรอ
หมดเลยดิ
นี่
อ้นแก้วน้ำแม่มาหน่อย
นี่ขนาดยังไม่ได้ไปเรียนนะยังตักปูนเป็นเลยถ้าไปเรียนนี้จะเก่งแค่ไหนเนี่ย
กูว่าเก่งกูว่าเก่งแต่ปากแน่เลยแม่งอันนี้
นะ
ใช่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 
ยืน
เห็นปะล่ะ
คนไม่เรียนเนี่ยแย่
นี่แค่ไปสมัครเรียนนะตักปูนเก่งขนาดนี้
เขาถึงให้เรียนเยอะๆไง
ถ้าไปเรียนจบคอร์สได้ไปใบประกาศนี่โอ้โหไม่รู้จะเก่งขนาด
สร้างบ้านได้เป็นหลังแน่
ดูดูแต่งตัวทำงานก็รู้แล้วล่ะ
เอามือก่อนเนี่ย
ชัดเจนชัดเจน
เสร็จแล้วค่ะถ้าไม่ได้อ้อยไม่เสร็จนะคะงานนี้เกลี้ยงเลยค่ะ
สุดท้าย
ไม้ไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแป๊บนึง
อ่าเดี๋ยวลุงออสไป
เฮ้ยแล้วไม้วัดกูไปไหนแล้ววะ
เออไม้วัด
นี่อยู่นี่
หนึ่ง
ซุ่มๆเลยนะเมียนไม่ใช่ครึ่งขั้ว
สอง สาม
สาม สี
สี่่
อ้าวเพลงหมด เพลงจบตั้งนานแล้วแม่ อ้าวแล้วหนูไม่เปิดแล้วเหรอ
ห้า เดี๋ยวแถมให้หนึ่งเพราะมันไม่ค่อยเต็มดี
ไม่
หก เจ็ดอ้าว
ให้น้องแค่สาม
ตักให้น้องไปสาม
ไม่ เพราะมันไม่สุ่มถ้ามันไม่สุ่มมันก็ต้องบวก
ไม่น่าจะพอหรอกสิบห้าขั้ว
เออนั่น
นี่อ้อยนะคะอ้อยจะตักทรายนะคะ
โอ้โห
โอ้โห
บอกชื่อด้วย กูลืมลืมบอก
นะถ้าอย่างนี้ต้อง
one
ต้องสิบสี่
two
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะตื่นมาลุกไม่ขึ้น
three three อ่ะมีคนนับเสร็จอ่ะ
อ่ะอ่ะเอา โอ้ อันนี้อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเจาะ
ไฟ ไฟ
เดี๋ยวไปเจาะขาตัวเองนะ
ไฟ เหนื่อยแล้ว
อย่าลืมกดติดตามนะคะ
สิบอีก
ช่องยาย่าศิลาค่ะ
เอาคัด
ครบแล้ว
อีกสามมันยังไม่เต็ม
คัด
มันไม่เต็มพั่วอีกสาม
เข่ายอกแล้ว
ไม่ต้องไม่สนใจ ไม่สนใจทำงานแล้วทำงานบอกเขายอก
เข่ายอกแล้ว
ไม่สบาย
ดูดู
อีกสอง
ยาย่าศิลานะคะ กดติดตามด้วยค่ะ
สอง เต็มเต็มดิ ถ้าไม่เต็มก็ต้องเพิ่มอีกหนึ่งอีกสอง
โหดว่ะ
โหดร้าย
อีกหนึ่ง
ลุงเล็กบอก
โอ้ยตายแล้วพอแล้ว
อีกหนึ่ง อีกหนึ่ง อีกหนึ่ง
ยอมแพ้
หนึ่งเดียวหนึ่งเดียว อีกหนึ่งเดียว
อย่าลืมนะคะหนึ่ง subscribe นะคะสำหรับพวกนี้ค่ะ
เต็มเต็มเต็มอ้าวไม่ไม่ครึ่งเดียวอีกหนึ่ง
ไปตักเอง ไปตักเอง
อ่ะนั่งนั่งนั่ง
พอแล้ว
เอาแล้ว อะไรหินนะ เอาไปหิน
ถึงอีกสอง
เอาปูนใส่ก่อนปูนใส่ก่อน
พอดีพอดีลงมาได้
เอา
ลงได้
ยกคนยก
เฮ้ย
เดี๋ยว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 
ไหลไหลแล้ว
แอนเอากระดานมาค้ำไอ้ยันปากให้ให้ มันลง
พี่เจ็บไม่ต้องใช้เชือก
กระดานหรือแฉลง
เอาเอาเอาแฉลง
กระดานกระดาน
ไม้ก็ได้อันนั้นก็ได้
นั่นแหละกระดานอ่ะ ต้องไว้ฝั่งโน้น
เอาวิธีทำให้เป็นอย่างนี้
เสียบไว้เสียบไว้ ใส่พัดด้วยนะ
แป๊บนึง เฮ้ยเฮ้ยระวังกระแทกเครื่อง
จับไว้นะ จับตรงๆจับตรงๆอย่าเอียงอย่าเอียงอย่าเอียงเออนะ อ่ะ ลงนะ ไม่ไม่ต้องไม่ไม่ต้องเอียงดิดันดันไว้ดันไว้ มีเส้นไหม
เอิร์ธออกไปก่อน
บีบบีบเขาบีบ
ยัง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 
ข้างไหนนี่เหรอนี่เหรอ
ยังไม่ลงไม้
หนึ่งสอง
จอดไว้แอนมันหนักหนัก
ไอ้อ๋อสูงเยอะกว่าเดิมอีกว่ะ
มันหายดิน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เลย
เดี๋ยว
จริงสูง
บากไม้เอา
นิดนึง
ใช่ต้องสูงต้องปาก
เออ บากไม้นิดนึง
โอ้ยได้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 
เอาไว้สโลปน้ำจะได้ไม่ขัง
เอาไม้มา
ไม่ได้เล่น Roblox แล้วเหรอ
แล้วคำนี้มันไม่
ตอนนี้เราก็ช่วยกันตั้งเสาเสร็จแล้วค่ะ สามเสาก็เช็คความเรียบร้อยนะคะ ดูว่า
ดีด้วยแมงวัน
วัดระดับน้ำว่าเสาตรงไหม
สองต้นนู้นหลวมไม่ได้ไป
วัดเลย
แล้วขั้นตอนต่อไปต้องทำอะไรอีกอ่ะ ฮะ ออส
ฮะ
ขั้นตอนต่อไปต้องทำอะไร
หรือฟ้า
หรือฝ้า วันนี้เราก็ร่วมแรงร่วมใจกันตั้งเสาได้สามเสานะคะ ก็จะขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยววันไหนที่พวกเรามีวันหยุดตรงกันว่างพร้อมกันเราก็จะมา ร่วม ร่วมมือกันทำอีกค่ะ สวัสดีค่ะ